กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงของทันข่าวชาวใต้นะครับน้องยอมช่วงแกประเด็นพลาดไปแล้วนะช่วงนี้มาเลยข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราครับ
ค่ะ ค่ะไปเริ่มกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันเลยค่ะได้มีการประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทเก้าสิบเก้ารูปค่ะถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเพื่อถวายพระกุศลถวายพระพรให้พระองค์ทรงให้จากพระอาการประชวรค่ะ ที่บริเวณนาศาลาหนึ่งร้อยปีวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนายอภินันท์เพือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานฝ่ายคารวาสประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทเก้าสิบเก้ารูปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเพื่อถวายพระกุศลถวายพระพรให้พระองค์ทรงให้จากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันและเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีข้าราชการตุลาการทหารตำรวจญาติของผู้บรรพชาแล้วก็ประชาชนเข้ารวมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงโดยมีพระราชพระราชสุทธิกวีเจ้าคณะภาคสิบหกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
ครับทางนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชรวมกับคณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทเก้าสิบเก้ารูปของกระทรวงมหาดไทยเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานาเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงให้จากพระการประชวรและมีพลานามัยที่แข็งแรงโดยเร็ววันระหว่างวันที่เจ็ดถึงยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการนะครับของจังหวัดนครในจำนวนทั้งเม็ดเก้าสิบเก้าหนาครับ
ค่ะ